สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เสียงจากความมืด คืนนี้ผมมีเรื่องบางอย่างที่อยากเล่าให้คุณฟัง เรื่องของคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มแชทมาเกือบปี แต่ไม่มีใครในกลุ่ม เคยเห็นหน้าจริงของเธอเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเธอ เปิดกล้อง และตั้งแต่วินาทีนั้นทุกอย่างก็เริ่มไม่ปกติอีกเลย คืนนี้คุณอาจต้องย้อนกลับไปมองชื่อในกลุ่มแชทของคุณอีกครั้ง มีใครบางคนไหม ที่คุณไม่แน่ใจว่าเขามีตัวตนจริงๆ หรือเปล่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง เริ่มจากเพื่อนมัธยมสี่คนที่ยังสนิทกันหลังเรียนจบ และตั้งกลุ่มไว้ใน Messenger ต่อมามีสมาชิกคนที่ 5 ชื่อ มุก น้ำเป็นคนแนะนำเข้ากลุ่ม โดยบอกว่าเจอกันในกลุ่มคอมเมนต์รีวิวอาหาร แล้วก็คุยกันถูกคอเลยชวนมาแจม ทุกคนก็ยินดีนะเพราะมุกดูเป็นคนคุยสนุก แชร์มีมบ้างคอมเมนต์ตอบรับไวใช้คำพูดน่ารักน่ารัก บางทีเธอก็แนะนำร้านกาแฟน่าสนใจ หรือเล่าเรื่องสัตว์เลี้ยงของตัวเองแต่ที่น่าสังเกตคือ ไม่มีใครเคยเห็นหน้ามุกเลย แม้แต่รูปโปรไฟล์ก็เบลอๆเหมือนใช้ฟิลเตอร์ ถามว่าทำไมไม่เคยวิดีโอคอล เพราะทุกคนก็ยุ่งกันไม่มีเหตุ ให้ต้องเปิดกล้องคุย แถมบางทีมุกก็บอกว่ากล้องพังบ้าง อยู่บ้านไม่สะดวกเปิดบ้าง มันก็เลยผ่านผ่านไป วันศุกร์กลางคืนหลังเลิกงานทุกคนว่างพร้อมกัน ฝ้ายบอกในกลุ่มว่า ใครว่างบ้างดู Netflix กัน ก็เลยตั้งสายวิดีโอคอลในกลุ่มแบบเล่นๆ มุกพิมพ์ว่าขอเข้าไปดูด้วยนะแต่กล้องยังเปิดไม่ได้ ทุกคนก็บอกไม่เป็นไร แต่ผ่านไปไม่ถึง3 นาที อยู่ๆกล้องของมุกก็เปิดขึ้นมาเอง ภาพที่ปรากฏคือ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่บนเตียงในห้องที่ดูมืดสลัว ผมยาวปิดครึ่งหน้าเสื้อสีซีดดูเหมือนคนไม่ได้ออกไปไหนหลายวัน เธอนั่งอยู่แบบนั้น โดยไม่ขยับเลย ไม่มีการกระพริบตา ไม่มีการเอียงคอ ไม่มีแม้แต่ลมหายใจ ทุกคนในสายมองภาพนั้นกันนิ่งๆ จนฝ้ายพูดขึ้นมาว่า มุก คือแกโอเคไหม ไม่มีเสียงตอบกลับจากมุก ภาพนั้นนิ่งเหมือนสกรีนช็อตที่เปิดทิ้งไว้ แต่ทุกคนยืนยันว่ามันคือกล้องสดจริงๆ ไม่ใช่ภาพนิ่งแน่นอน เพราะไอคอนของกล้องกำลังทำงาน แสงหน้าจอก็ยังเคลื่อนไหวน้อยๆ ตามความสว่างของหน้าจอวิดีโอ จ๋าจึงพิมพ์ถามในกลุ่มว่า มุกเป็นไรหรือเปล่าตอบหน่อยสิ ผ่านไป 20 วินาทีไม่มีคำตอบ อยู่ๆกล้องก็ดับไปเอง ไม่มีใครพูดอะไรต่อหลังจากนั้น พวกเขาแค่รู้สึกแปลกๆ เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรได้เห็น คืนนั้นก่อนนอน มุกพิมพ์ข้อความหนึ่งไว้ในกลุ่ม ดีใจที่ได้เห็นทุกคนคืนนี้นะ ไม่มีใครตอบกลับเพราะมันก็เกือบตี 2แล้ว ทุกคนก็หลับไป จนกระทั่งตื่นเช้ามาวันเสาร์ น้ำเข้าไปเลื่อน Facebook ตามปกติ และเจอข่าวจากเพจท้องถิ่น โพสต์หนึ่งมีข้อความว่า พบศพหญิงสาวอายุประมาณ 25 ปี เสียชีวิตในห้องเช่า คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 วัน ภาพในข่าวเป็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อยืดสีซีด เหมือนกับในกล้องเมื่อคืน น้ำรีบส่งข่าวเข้าไปในกลุ่ม ไม่มีใครตอบทันทีแต่พอผ่านไปสักพักฝ้ายพิมพ์ว่า คือใช่มุกปะ ไม่มีใครตอบว่า ใช่ แต่ก็ไม่มีใครเถียง เพราะตอนนั้น ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่า ไม่มีใครรู้จักมุกจริงๆเลย Facebook ของมุกไม่มีโพสต์ล่าสุด ไม่มีเพื่อนไม่มีใครแท็ก เวลาพยายามกดเข้าไปดูโพสต์ย้อนหลัง ก็เหมือนมีแค่รูปอาหารกับรูปหมาที่ไม่เห็นหน้าเจ้าของเลย น้ำยอมรับว่า เธอคุยกับมุกผ่านคอมเมนต์ในเพจอาหาร และพอรู้สึกถูกชะตาก็ชวนมาอยู่ในกลุ่มเฉยๆ เธอไม่เคยเห็นมุกตัวจริงเลย ไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนแน่ๆ แม้แต่เบอร์โทรศัพท์ ก็ไม่เคยแลกกัน ตอนนี้กลุ่มแชทยังอยู่ ทุกคนยังไม่ได้ลบหรือออกจากกลุ่ม แต่ไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับมุกอีกเลย บางคืนฝ้ายบอกว่า ตอนตี 2จะมีไอคอนกำลังพิมพ์โผล่ขึ้นมาสั้นๆแล้วหายไป ทั้งที่ไม่มีใครส่งข้อความ บางคืนในกลุ่มจะมีการเปิดกล้องอัตโนมัติ แวบหนึ่งแล้วปิด แต่ไม่มีใครเห็นภาพเหมือนคืนวันศุกร์นั้นอีก ทุกอย่างเหมือนเป็นการบอกลาเงียบๆ หรือบางที อาจจะไม่ใช่การบอกลาก็ได้ คุณผู้ฟังครับ โลกออนไลน์มันกว้างมาก และบางครั้ง สิ่งที่เราเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง ระวังไว้เสมอว่า ในกลุ่มแชทของคุณ อาจมีใครบางคนที่ไม่เคยอยู่ หรือเคยอยู่แต่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว กดติดตามไว้แล้วเสียงจากความมืด จะกลับมาอีกครั้ง